สวัสดีครับก็จะมาเปลี่ยนเซลล์แบต Spark กัน เซลล์มันเสื่อม ซื้อใหม่ก็แพงเหลือเกินนะครับ อันดับแรกเราก็แกะเปลือก แกะแบตเตอรี่ออก แกะออกให้หมดเลย เอาเซลล์ออกด้วย เตรียมเปลือก เตรียมมันก็ตัด มีตัดแต่งนิดนึง เตรียมเซลล์แบตครับ ก็บัดกรีให้เรียบร้อย ตามขั้วเดิม ดูขั้วให้ดี ขั้นตอนนี้สำคัญ อย่าให้ช็อตกัน อันนี้ก็เช็คความเรียบร้อยอีกทีนึง ใส่ฉนวนกั้นเซลล์แบตด้วย แล้วก็ปาดเปลือกตามรูปเลย ให้มันใส่ได้ แบตมันก้อนใหญ่กว่าเดิม ดันปุ่มออกก่อนนะครับ จะได้ใส่ง่าย แล้วก็ดูหลอดนำไฟให้ดี จัดตำแหน่งให้ตรงนะครับ อันนี้ก็ดูตำแหน่งปุ่ม แล้วก็ใส่ปุ่ม แล้วก็ดูไอ้ตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิ จัดตำแหน่งมาให้ดี เขียนวันที่ไว้นิดนึง จะได้จำได้ทำเมื่อไหร่ แล้วก็เอาไปชาร์จนะครับ ส่วนวิธีการรีเซ็ตแบตเดี๋ยวก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง เออไม่สิ การรีเซ็ตแบตนี่ก็ไปดูเอาใน YouTube หลายคลิปก็ทำไว้นะครับ มันจะมีโปรแกรมอยู่ โปรแกรม DJI Battery Killer ประมาณนั้นนะครับ